Qué va a comer? Qué va a comer? คุณจะทานอะไร Qué va a tomar? Qué va a tomar? คุณจะทานอะไรหรือคุณจะดื่มอะไร ซึ่งคำนี้ใช้ได้สองอย่างนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนเมนูนะคะ ซึ่งในประเทศสเปนก็จะมีสองแบบให้เลือกนะคะ วันนี้ตอนนี้เราจะมาเรียนเมนูก่อนนะคะ สั่งอาหารแบบเมนูนะคะ สั่งอาหารแบบเมนู ก็จะมีอาหารสองจาน แล้วก็มีของหวานนะคะ เราจะจ่ายในราคาเดียวกันนะคะ แน่นอนค่ะ ในประเทศสเปนเขาจะต้องทานอาหารจานแรกก่อน จานที่สองก็จะตามมา หลังจากนั้นก็จะทานของหวานนะคะ ต่อมาเราจะมาดูแบบที่สองนะคะ แบบ carta แบบรายการอาหาร ซึ่งเขาจะเขียนรายการอาหารไว้แล้วก็กำกับด้วยราคานะคะ จะมาสั่งแบบแรกก่อนนะคะ De primero quiero ensalada. ที่หนึ่งฉันต้องการสลัดผักก่อน De segundo quiero paella. ที่สองฉันต้องการข้าวผัด หลังจากนั้นก็จะเป็น postre ของหวาน อิ่มอร่อย ต่อไปเราจะสั่งอาหารแบบ carta แบบรายการอาหาร Quiero ตามด้วยชื่อของอาหาร เท่านี้เราก็จะได้อาหารมารับประทานแบบอร่อยกันแล้วนะคะ เราจะมาเรียนด้วยกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ Adiós.